ลูกชายนายธนาคารมหาเศรษฐีดับสลดหลังกระโดดลงจากเรือช่วยคู่หมั้นตกน้ำ สำนักข่าวต่างประเทศมีการรายงานว่าฮวนคาร์ลอส เอสโกเทส อัลเวเรส วัย สามสิบเอ็ด ปี ลูกชายคนเล็กของฮวนคาร์ลอส เอสโกเทส โรดริเกส ประธานบริหารสถาบันการเงินบาเนสโกของเวเนซุเอลา เสียชีวิตเมื่อวันเสาร์ที่ สิบสอง มีนาคมที่ผ่านมา หลังจากที่เขากระโดดลงไปในน้ำบริเวณนอกชายฝั่งออกไปประมาณ หก ไมล์ ทางตอนเหนือของเขตคีราโกรัฐฟลอริดา เพื่อช่วยเหลือแอนเดรียมอเตโลวัย สามสิบ ปีคู่หมั้นซึ่งกำลังโดนปลาทะเลที่ติดเบ็ดลากลงไปจากเรือขนาดกว่า หกสิบ ฟุต โดยทั้งคู่ได้เข้าร่วมกันแข่งขันการตกปลาที่จัดขึ้นโดย Ocean Reef Club ในคีลาโก ตามรายงานของคณะอนุกรรมการรักษาสัตว์ทะเลและปลาในฟลอริดาได้มีการระบุว่า เอสโคเทส อัลเวเรส กระโดดลงน้ำเพื่อที่จะช่วยเหลือมอนเตโรหลังจากที่เธอตกลงจากเรือ แต่ตัวของเขากลับโดนใบพัดเครื่องยนต์ท้ายเรือพอดี และเสียชีวิตเนื่องจากทนพิษบาดแผลไม่ไหว ส่วนมอนเตโรได้รับการช่วยเหลือขึ้นมาจากน้ำอย่างปลอดภัย เอสโคเทส อัลเวเรส เป็นลูกชายคนสุดท้องของ เอสโคเทส โรดริเกส ประธานบริหารสถาบันการเงินบาเนสโกของเวเนซุเอลา เขาสำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยไมอามี และดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการของบริษัทบาเนสโกสหรัฐอเมริกา ซึ่งมีสำนักงานใหญ่อยู่ในไมอามี และยังมีประสบการณ์มากมายด้านการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ทั่วพื้นที่ไมอามี ทั้งนี้สื่อท้องถิ่นของเวเนซุเอลามีการรายงานว่า เอสโคเทส อัลเวเรส กำลังจะเข้าพิธีแต่งงานกับมอนเตโรในเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้ โดยร่างของเขาจะได้รับการฝังไว้ที่ไมอามี